อุดมปั๊มน้ำมันเชลคุณพิษ กาแฟวัดอมรมณีนอกจากนั้นก็ได้รับความอุปถัมภ์
ที่ช่องว่างๆข้างล่างเขียนได้นะครับ
ได้รับความสนับสนุนในเรื่อง
เอาไว้ให้เขาเขียนเข้ามาข้างบนไม่ต้อง
ภัตตาหารในเรื่องกาแฟเครื่องดื่ม
วางเขียนแล้วนะ
น้ำโดยคุณบัญชาคุณปรียพรตั้งศิลป์คุณสาหัสคุณอาพร พุกกตามพุกมานคุณกัญญาเลิศสวัยคุณพร้อมด้วยญาติเพื่อนๆคุณเกษริน สำหรับการจัดงานสืบสานประเพณีย้อนยุค แห่ผ้าแดงอัญเชิญผ้าแดงห่มผ้าแดงองค์บรมบรรพตภูเขาทองคุณการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และการอำนวยความสะดวกในเรื่องการดูแลความสะอาดต่างๆที่มีศรัทธา ในการที่จะเข้าร่วมสืบสานประเพณีย้อนยุค
เขียนไหมครับเขียนมาเขียนด้านนี้เราได้นะครับ
ห่มผ้าแดง ถวายเป็นพุทธบูชา
เขียนตรงนี้ว่าง
การจัดสรรจากเจ้าหน้าที่เพื่อให้ขบวนนั้นเป็นไปตามที่ได้กำหนดและวางโปรแกรมไว้แล้ว จากนั้นก็ขอเชิญท่านสาธุชนที่จะเข้าสู่ริ้วขบวนในการสืบขบวนออกจากวัดสระเกศและเวียนไปตามถนนสายสำคัญเส้นทางที่กำหนดไว้โดยรอบวัดสระเกศแห่งนี้
รถมันขึ้นไม่ไหวเหรอ ขบวนอัญเชิญผ้าแดงอันศักดิ์สิทธิ์ ขอ
พุทธา ธาตุโย ตัสสะ ตัสสานุภา เวนะ
ชาวพุทธถือว่าเป็นพระธาตุพิเศษอันเกิดมาแต่พระสรีระกายของพระพุทธเจ้า ผู้ทรงพระคุณอัน ประเสริฐคือพระวิสุทธิคุณเจ้าของเราแม้นิพพานไปแล้วยังไว้แต่ธาตุตราบใด แม้ยังมีประมาณ